ห่างหายจากลุคเซ็กซี่บนปกนิตยสารไปนาน นางเอกสาวชมพู่อารยาก็ขอมาทวงบัลลังก์ความแซ่บด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารอิมเมจแม่ so hot ขนาดนี้อยากรู้จังว่าหวานใจหนุ่มน็อตเห็นแล้วจะมีแอบห่วงบ้างไหมคะ
ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือยัง <laughs> ก็ไม่ได้คุยก็จริงๆ คือมันก็เป็นงานอะเนาะก็ไม่ได้มากไปกว่าที่เคยถ่ายอะค่ะ มันก็มีเราก็มีขอบเขตของเราเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะ
เรื่องถ่ายแบบหนุ่มน็อตว่ายังไงไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆเห็นจะเป็นเรื่องข่าวดีของสาวชมพู่กับหนุ่มน็อตที่ดูท่าทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายจะไฟเขียว and ฟันธงแล้วว่า ปีหน้าแต่งชัวร์อะจริงปะคะสาวชม
อันนั้นก็คือใจผู้ใหญ่เนาะแต่ว่าของเราแต่ยังไงก็รออัปเดตกันอีกทีก็แล้วกันเดี๋ยวยังไงรอคุณน็อตมาพูดแล้วกันเนาะฉันว่าเขารู้จังหวะแหละว่าต้องตอนไหนแต่ว่าเมื่อถึงเวลามันก็ต้องทำแหละมันก็ต้องไปแหละ
เอาว้าวเรียกว่าเป็นปาร์ตี้ที่มีเสียงกรี๊ดดังสนั่นงานเป็นพิเศษเลยทีเดียว ก็แหมเมื่อซุปตาสายฟ้าแลบอย่างหนุ่มเจมส์จิรายุควงพี่สาวคนสนิทเต้ยจรินพรมาร่วมเชียร์บอลคู่เปิดสนามนัดพิเศษแมนยูสวอนซีพร้อมกับลูกค้าผู้โชคดีในงาน AIS Mobile Bus